แปดโมงยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณะ ของกรุงเทพมหานครตรง บริเวณถนนพุทธมณฑลสายสอง เป็นบรรยากาศของการออกกำลังกาย การยืดเส้นยืดสาย การวิ่ง การจ็อกกิ้ง ในเช้าวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมีพลัง แล้วก็ได้ พูด คุยได้ประชุมไปด้วย ในระหว่างที่ วิ่งนะครับ เรียกว่า ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง คือออกกำลังกายไปด้วย ประชุมกลุ่ม อี ที เอ็ม สภากาแฟนะครับ มันมีประโยชน์อย่างไร ทำไมถึง ต้องมาประชุมกันในทุกๆเช้า ถ้าทุกท่าน สนใจอยากจะเข้ามาร่วมประชุมด้วยก็ยินดีนะครับ ก็ อาจจะสายไปนิดนึงสำหรับ ช่วง Talk in the Garden ในทุกๆเช้าที่ผมเคย เรียนกับทุกท่านว่าจะพยายามถ่ายทอด ในช่วงเวลา แปดนาฬิกา แต่ด้วยการ พูดคุยกันในกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะได้เนื้อหาสาระและก็ได้ความรู้ก็เลยทำให้ เวลาล่วงเลยมาถึงเวลานี้ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอกับทุกท่านในเช้าวันนี้ก็คือ เรื่องของ การมีพลัง ในแต่ละวันแต่ละวัน พวกเรา โดยส่วนใหญ่แล้ว ก็อยากจะให้ตัวเองนั้น มีพลัง ถ้าเกิดว่า ตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีพลัง ก็เหมือนหนึ่งว่า ไม่ได้ โอกาสดีๆนะครับ การมีพลัง หมายความว่า ทำให้เรา มี มันสมอง มีวิธีคิด มีความคิด ทั้งกำลังกายกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับ ปัญหาอุปสรรค หลังจากนี้นะครับ หลังจากที่ เราตื่นขึ้นมา เพราะฉะนั้น การที่เรา มีพลัง เสริมพลังให้กับ ตัวเราเอง กับคนในครอบครัว กับเพื่อนฝูงกับพี่น้อง กับคนโดย คนโดยทั่วไป กับคนโดยทั่วๆไป ก็ อาจจะทำให้เรา ได้ โอกาสดีๆนะครับในการที่จะ ได้ดำเนินชีวิตนะครับ ที่มีความสุข สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าเราไม่ระมัดระวังนะครับเมื่อสักครู่นี้ ก็ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ อยากจะเรียนกับทุกท่านว่า เรา ควรที่จะมีอะไรบางอย่างที่เป็นแรงบันดาลใจ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของการทำงาน หรือว่า ความมุ่งมั่นตั้งใจ ในเรื่องของสุขภาพ หรือในเรื่องของ ด้านการเงินนะครับ เพราะปัจจุบันนี้ ระบบการเงินต่างๆ ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่ถ้าเรา ไม่สนใจไม่ขวนขวายหรือว่าไม่ตั้งใจ โอกาสต่างๆที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราก็จะผ่านไป หายไปนะครับ นั่นก็เป็นความตั้งใจที่ผมอยากจะให้ทุกท่าน ได้มีโอกาส ได้ รู้ว่า แพลตฟอร์มหรือว่า โอกาสในการทำงานทำเงินทำรายได้นั้น มีเข้ามาในชีวิตเราในทุกๆวัน เพียงแต่ว่า เรา คว้ามันได้ไหม เราสามารถที่จะดำเนินงานตามที่มันเป็นโอกาสมาให้เราได้ไหม มันอยู่ที่วิธีคิดของเราครับ ถ้าเราคิดบวก ถ้าเราคิดว่าเป็นไปได้ มันก็จะเป็นไปได้ แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็จะเป็นไปไม่ได้ นั่นเป็นสัจธรรม เป็นเรื่องที่พวกเราเข้าใจกันดี เหมือนกับการออกกำลังกายนี่แหละครับ เราออกกำลังกาย ในทุกๆวัน ถ้าเราคิดว่าเราจะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ เราก็จะสามารถ ทำได้ แล้วก็เราก็จะขวนขวายที่จะออกมาออกกำลังกาย เราจะเห็นว่าด้านหลังของผมนั้น เป็น บริเวณ ที่ออกกำลังกาย ในกีฬาต่างๆนะซึ่งเป็นความกระตือรือร้นของแต่ละคนแต่ละท่านที่ อยากจะให้ตัวเองนั้นสดชื่น อยากจะให้ตนเองนั้นแข็งแรง ก็นำมาฝากกับทุกท่านเพื่ออย่างน้อยๆก็เป็นแรงบันดาลใจ เป็นข้อคิด เป็นโอกาส ในการที่จะได้เสริมพลังให้ตนเอง ขอบคุณสำหรับการติดตาม เราจะพบกันในอย่างนี้ในทุกๆวัน ตามผมมานะครับ สวัสดีครับ